สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวบ้านๆของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนวันนี้มาทำอาหารกินกันนะคะ วันนี้มาทำยำกินกินกันค่ะ วันนี้ยำนะคะ ขยับหน่อยนะคะ ยำค่ะ ยำนะคะ วันนี้ยำมะม่วงแตงกวาค่ะ กับกระท้อนนะคะ มาดูค่ะวิธีการยำนะคะ วันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ อ่ามะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงแก้วนะคะ วันนี้มันออกเปรี้ยวนะคะ เลือกหำๆห้าสิบกรัมค่ะ กระท้อนนะคะ มีรสหวานค่ะ สามสิบกรัมนะคะ แล้วก็แตงกวานะคะ แตงกวาบำรุงผิวพรรณนะคะ คุณผู้ชม ทำให้ผิวพรรณสวยงามแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะ รวมทั้งกากใยก็เยอะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ รวมกันเลยนะคะ อร่อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูน้ำยำค่ะ อันนี้ก็ใส่ลงไปคลุกเคล้านะคะ เยอะนะคะเนี่ย ใส่ลงไปคลุกเคล้าค่ะ น้ำยำนะคะ ดูน้ำยำของเราก่อน น้ำยำนะคะ ประกอบไปด้วยน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็น้ำอะไรคะ เปรี้ยวๆมะนาวค่ะ เอาน้ำยำสักประมาณสามช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชม นะคะ หัวหอมนะคะ หัวหอมค่ะ หัวหอมห้าสิบกรัมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แต่งหน้านิดนึงนะคะ คลุกเคล้าไปก่อนค่ะ ให้หัวหอมเขาเอ่ออ่อนนิ่มนิดนึงนะคะ เมื่อเมื่อโดนน้ำตาลนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ค่ะ อันนี้เอานี้ก่อนค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย มะพร้าวคั่วนะคะ มันค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เหลือไว้แต่งหน้านิดหนึ่ง พริกค่ะ พริกป่นสักประมาณ พริกตามชอบเลยนะคะ แต่คนทำไม่ชอบเผ็ดค่ะ ถั่วลิสงค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เหลือไว้แต่งหน้านิดนึง อะไรคะ กุ้งแห้งป่นค่ะ กุ้งแห้งป่นนี้นะคะ มีแคลเซียมเยอะนะคะ เอาสองช้อนค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ เดี๋ยวน้ำแตงกวาก็จะออกมานะคะ น้ำมะม่วงก็จะออกมา ก็จะทำให้มะม่วงอ่อนตัว แล้วก็กระท้อนก็อ่อนตัวนะคะ อร่อยค่ะ กินเป็นอาหารว่างนะคะวันนี้ <laughs> อร่อยนะคะ คุณผู้ชมลองทำกินนะคะ ลองทำกินเองนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ทำกินเอง อร่อยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำก็จะออกมาค่ะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยออกก็ปล่อยไว้ก่อน <laughs> ชิมหน่อยนะคะ ชิมหน่อยนะคะว่าอะไร เวลากินอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม กระท้อนค่ะ มะม่วงค่ะ แล้วก็แตงกวานะคะ ชิมนะคะ ชิมด้วยกันนะคะ อืม รสดีมากเลยค่ะ เอาน้ำอีกสักช้อนนะคะ เป็นสี่ช้อนค่ะ น้ำยำ อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม เวลาเรากินนะคะ เราก็จะกินสามอย่างนี้ไปพร้อมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ เราก็จะไปโดนแตงกวานะคะ แตงกวานี้ก็จะมีน้ำเยอะนะคะ เราเคี้ยวไปนะ เราก็จะไปโดนอะไรอีกคะ มะม่วงนะคะ ก็มันนะ เปรี้ยวค่ะ แล้วก็เคี้ยวไปจะไปโดนกระท้อนนะคะ กวาดกวาดนิดๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นะคะ เวลากินแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม ต้องกินแบบ แล้วก็มีเครื่องนะคะ ก็มีเครื่องติดไปบ้าง ต้องกินสามอย่างไปพร้อมกันนะคะ กระท้อนมะม่วง แล้วก็แตงกวานะคะ อร่อยมาก ตอนนี้ก็ได้เวลากินค่ะ <laughs> คุณผู้ชมจะกินผักแก้มก็ได้นะคะ เอาผักไปแก้มนิดหน่อยนะคะ ได้ค่ะ เอาผักเขียวนะคะ ผักสลัดก็ได้ค่ะ ผักเขียวนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำกินนะคะ คุณผู้ชม เราจะติดใจนะคะ แต่งหน้านิดนะคะ แต่งหน้าด้วยอะไรคะเนี่ย หัวหอมค่ะ แต่งหน้านิด แล้วก็ แล้วก็ พริกไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ถั่วค่ะ อร่อยค่ะ กุ้งแห้งนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยำนะคะ แตงกวามะม่วง และก็กระท้อนนะคะ อร่อยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ